หากคุณได้ดำน้ำลงไปยังความมืดมิดแสนลึกลับของห้วงทะเลแห่งมหาสมุทร ใครจะไปรู้ว่าคุณจะเจอกับอะไร มีตำนานเล่าขานหลายร้อยปีพูดถึงสัตว์ประหลาดในท้องทะเลตัวใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้คลื่นน้ำลึก อย่างเช่นคราเคน สัตว์ประหลาดล็อกเนส ไฮดรา รีเวทาน และอื่นๆอีกมากมาย โอเค ไม่มีใครได้เห็นสัตว์ประหลาดในท้องทะเลที่ว่า แต่ก็ยังมีสัตว์ที่หน้าตาพิลึกพิลั่น เช่น แมงมุมทะเลตัวใหญ่ยักษ์ ปลาหมึก หนอน และสัตว์ตัวอื่นที่ใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ลองดูปลาหมึกยักษ์จากน่านน้ำซับแอนตาร์กติกสิ มันใหญ่กว่าหมึกสายที่อาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์ถึงราวๆ สิบสี่ เท่าเลยทีเดียว และลึกลงไปในมหาสมุทรแปซิฟิก ก็มีฟองน้ำทะเลตัวใหญ่เท่ารถตู้มินิแวนเลยล่ะ มหาสมุทรประกอบด้วยน้ำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลก และมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตบนโลกที่เราค้นพบนั้นอยู่ใต้คลื่นมหาสมุทรนี่เอง เรายังไม่ได้ไปสำรวจ ไม่ได้ทำแผนที่ หรือไม่ได้เห็นมหาสมุทรอีกมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จริงแล้ว เราไปทำแผนที่ดาวอังคารมากกว่าก้นมหาสมุทรซะอีก แล้วแรงดันที่อยู่ข้างใต้มหาสมุทรนั้นก็มากมาย และมันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังรับน้ำจัมโบ้เจ็ตห้าสิบลำ แถมอุณหภูมิที่ความลึกขนาดนั้นก็ต่ำสุดๆด้วย สภาวะที่อยู่ใต้ผิวหน้ามหาสมุทรนั้นโหดร้ายมาก ดังนั้น สัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลจึงต้องปรับตัว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆสายพันธุ์ถึงต้องตัวโต ตัวใหญ่มากๆ ถึงอาจจะมีชีวิตรอดได้ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในห้วงน้ำมืดมิดลงไปในมหาสมุทรจำเป็นจะต้องตัวใหญ่ เพราะเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Deep Sea Gigantism คือสัตว์พันธุ์เดียวกัน แต่ต้องตัวใหญ่กว่ากัน ยิ่งลึกลงไปจากผิวมหาสมุทรเท่าไหร่ แสงแดดก็ส่องลงถึงได้น้อยเท่านั้น เป็นเหตุผลว่าทำไมอุณหภูมิถึงลดลงได้มากขนาดนั้น และผลของสิ่งนี้เองทำให้เพิ่มขนาดของเซลล์และเพิ่มวงจรชีวิตของสัตว์ใต้ทะเล และสัตว์เหล่านี้ก็ไม่มีออกซิเจนมากเท่ากับสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในเขตน้ำที่ตื้นกว่า และแหล่งอาหารของพวกมันก็มีน้อยด้วย อาหารส่วนใหญ่ที่มันหากินได้ก็มาจากแหล่งน้ำตื้น และมีน้อยมากที่จะไหลลงสู่เบื้องลึกของมหาสมุทร เมื่อไม่มีอาหารเพียงพอ การที่ตัวใหญ่นั่นแหละที่ได้เปรียบ สัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าจะเคลื่อนที่ไกลและเร็วกว่าในการหาอาหารมากิน ระบบเผาผลาญของพวกมันช้ากว่า มันไม่ย่อยอาหารไวขนาดนั้น ดังนั้นมันจึงเก็บกักสะสมอาหารและเก็บพลังงานไว้ยามยากเวลาที่มันหาอะไรกินไม่ได้ มันไม่จำเป็นจะต้องควบคุมอุณหภูมิในร่างกายด้วย ซึ่งช่วยให้มันประหยัดการใช้พลังงานไปอีก ซึ่งมันจะเปลี่ยนเอาไปโอนใช้กับกระบวนการอื่นๆในร่างกาย พวกมันจะแก่ตัวลงช้ากว่า และแก่ตัวทีหลังจากพวกสัตว์ที่อยู่ในน้ำตื้น ปริมาณส่วนใหญ่ของสายพันธุ์ปลาที่อยู่ในน่านน้ำลึกจะมีอายุ สามสิบ หรือมากกว่า ปลาหัวเมือกนั้นกลับกลายเป็นว่ามีอายุมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยทีเดียว ปลาชนิดนี้สามารถยาวได้ถึง เจ็ดจุดสาม เมตร และมีน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดห้า ตัน แต่กว่าจะโตขนาดนั้นก็ต้องใช้เวลาหลายศตวรรษ แล้วมันก็เริ่มมองหาคู่ของมันตอนมันอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ที่มันสามารถมีชีวิตยืนยาวได้ขนาดนี้ ก็เพราะว่ามันไม่มีสัตว์นักล่าอื่นๆมากมายที่ความลึกขนาดนี้ แถมยังไม่มีมนุษย์หรืออะไรที่จะรบกวนมัน หรือทำให้มันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ที่ความลึกขนาดนี้ สภาวะแวดล้อมนั้นค่อนข้างเสถียร ดังนั้นสัตว์หลายๆตัวจึงเหมือนฟอสซิลที่ยังมีชีวิต เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเป็นเวลาหลายล้านปี ที่ความลึก สองร้อย เมตรแรกของมหาสมุทรนั้นจะถูกเรียกว่าน่านน้ำเปิด ชีวิตสัตว์น้ำส่วนใหญ่ที่เราค้นพบก็จะอยู่ในบริเวณนี้เอง เพราะว่าเป็นบริเวณที่แสงแดดยังส่องถึง หลังจากนั้นเมื่อคุณเริ่มลึกลงไปอีก คุณจะเข้าไปถึงแดนสนธยาแล้ว ดูเผินๆเหมือนว่าจะไม่มีอะไรอาศัยอยู่ที่นั่น แต่ราวๆ สองร้อยห้าสิบ เมตร คุณจะเห็นโอเอซิสแห่งสิ่งมีชีวิตโบราณเติบโตอยู่ที่นั่น ยกตัวอย่างเช่น มีพลับพลึงทะเล มีสัตว์ที่อาศัยอยู่ในความลึกระดับนั้นจริงๆ แล้วก็ไม่ได้วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยเป็นเวลาหลายล้านปี ปลาซีลาแคนต์ก็เป็นอีกหนึ่งฟอสซิลที่มีชีวิต ซึ่งมีชีวิตอยู่ในมหาสมุทรมากว่า สามร้อยหกสิบ ล้านปีแล้ว ปลาแฮกฟิชก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นเวลายาวนานเช่นกัน ราวๆ สามร้อย ปี ปลาชนิดนี้อาศัยอยู่ที่ความลึกราว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร พวกมันวิวัฒนาการก่อนสัตว์มีกระดูกสันหลังอื่นๆซะอีก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ไม่มีกรามหรือกระดูกสันหลัง ถึงแม้จะมีกะโหลกก็ตาม สัตว์ที่อยู่ในทะเลลึกมากๆนั้นไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในน้ำตื้น พวกมันมีวิวัฒนาการเพื่อจะอาศัยอยู่ในความลึก ภายใต้แรงดันน้ำอย่างมหาศาล คนเราและสัตว์อื่นๆจะมีช่องว่างภายในร่างกายที่เต็มไปด้วยแก๊ส แล้วก็จะจบลงด้วยการระเบิดแน่ๆ หากเราต้องไปที่น้ำลึกขนาดนั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักดำน้ำลึกถึงต้องใส่ชุดดำน้ำแบบพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อสภาพแวดล้อมที่มีแรงดันสูงกว่า ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้ลงไปลึกขนาดนั้น หรือไปถึงบริเวณที่สัตว์ตัวยักษ์ๆอาศัยอยู่ก็ตาม แต่ว่าใกล้ๆแอนตาร์กติกา คุณจะเห็นสัตว์น้ำตัวยักษ์ที่อาศัยอยู่ใกล้ผิวน้ำกว่าที่อื่น อย่างเช่น ฟองน้ำยักษ์ ปลิงยักษ์ แมงมุมทะเลตัวเท่าจานข้าว หนอน หรือแม้แต่สัตว์เซลล์เดียวที่ตัวใหญ่มโหฬาร พวกมันจะอยู่อย่างสบายๆในน้ำที่ตื้นกว่าปกติ นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่แน่ใจว่าทำไม แต่พวกเขาคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องออกซิเจน สัตว์ตัวใหญ่ยักษ์จะใช้ออกซิเจนแค่นิดเดียว และในน่านน้ำรอบๆแอนตาร์กติกานั้นมีออกซิเจนอยู่มาก แปลว่าแทบจะไม่มีขีดจำกัดเลยที่สัตว์พวกนี้จะโตขึ้นไปได้เรื่อยๆ กลับมาที่สัตว์ในน่านน้ำลึกกัน อย่างที่บอกไป พวกมันต้องปรับตัวให้เข้ากับแรงดันมหาศาล เพื่อที่ว่าพวกมันจะไม่มีช่องอากาศอยู่ภายในเลยสักนิดเดียว พวกมันส่วนใหญ่มีส่วนประกอบเป็นน้ำ และน้ำจะไม่สามารถถูกบีบอัดได้ แปลว่าไม่มีอะไรบีบ จึงทำให้พวกมันไม่มีผลกระทบอะไรเมื่ออยู่ภายในภาวะแรงดันสูง แต่ว่าเพราะเหตุผลที่ว่ามานี้ หากพวกมันต้องขึ้นไปบนผิวน้ำแล้วก็ มันอาจจะบวมน้ำได้ บางทีก็อาจจะระเบิดไปเลย ลองดูปลาบล็อบฟิช สัตว์ที่ได้ชื่อว่าหน้าตาน่าเกลียดที่สุดในโลกสิ มันดูปกติดีที่ความลึกใต้ผิวน้ำซึ่งเป็นที่อยู่ตามธรรมชาติของมัน แต่พอมันขึ้นผิวน้ำเท่านั้นแหละ ซึ่งความดันจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า มันเลยเปลี่ยนรูปร่าง ปลาบล็อบฟิชไม่มีโครงกระดูกหรือกล้ามเนื้อ ดังนั้นถ้าไม่มีแรงดันจากน้ำลึกๆ มันก็จะกลายเป็นปลาที่หยุ่นหยุ่นยันยัน ที่ความลึกใต้มหาสมุทรสุดมืดมิดนั้น ไม่ได้แค่มองแล้วน่ากลัว แต่แค่ได้ยินก็น่ากลัวแล้ว ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นักวิทยาศาสตร์พยายามจะหาภูเขาไฟใต้น้ำที่อยู่ชายฝั่งอเมริกาใต้ ระหว่างที่เดินทางนั่นเอง พวกเขาบันทึกเสียงหนึ่งที่ดังที่สุดเท่าที่เคยจะบันทึกได้ แถมยังฟังดูแปลกอีกต่างหาก มันดังขนาดที่ว่าเซ็นเซอร์ที่อยู่ห่างไป สี่พันแปดร้อย กิโลเมตรยังจับได้ และพวกเขาก็เรียกมันภายหลังว่าเสียงบลูป พวกเขาใช้เวลา สิบห้า ปี เพื่อจะสรุปว่าเสียงนั้นมาจากแผ่นดินน้ำแข็งที่สั่นไหว มันเกิดขึ้นตอนที่กิจกรรมการสั่นไหวของเปลือกโลกทำให้แผ่นดินที่แข็งเป็นน้ำแข็งแตกออก น้ำที่อยู่ก้นสมุทรไม่ได้เย็นเยือกเสมอไป ยังคงมีการปล่อยน้ำที่มีความร้อนออกมาจากใต้พื้นทะเลอยู่ และน้ำที่ออกมาจากหลุมพวกนั้นก็อาจจะสูงได้ถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียสพร้อมแรงดันมหาศาล ใช่เลย เหมือนกับแรงดันที่จะทำให้คุณระเบิด เป็นสิ่งที่ไม่ยอมให้น้ำเดือดพล่าน มีสัตว์หลายร้อยสายพันธุ์อาศัยอยู่ใกล้กับท่อส่งน้ำร้อนใต้มหาสมุทรลึก บางพวก เช่น หนอนท่อ ก็ไม่ได้เหมือนกับสัตว์ที่เราเคยเห็นมาก่อนเลย หนอนพวกนี้จะดูดซึมสารเคมีจากของเหลวที่ออกมาจากท่อ นั่นคือวิธีที่มันให้อาหารแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในตัวมัน และเพื่อเป็นการตอบแทน แบคทีเรียพวกนี้ก็จะให้คาร์บอนกับหนอนท่อ เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่ได้ สองในสามของสายพันธุ์ปะการังที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอาศัยอยู่ในพื้นที่มืด ลึก และหนาวเย็นเกินบรรยายของมหาสมุทร บางตัวอาศัยอยู่ในส่วนที่ลึกถึง สี่จุดแปด กิโลเมตร พวกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในอุณหภูมิที่ต่ำถึงลบสององศาเซลเซียส ปะการังในน้ำเย็นพวกนี้ บางตัวมีอายุมากกว่า แปดพัน ปีเลยทีเดียว พวกมันก่อตัวกันเป็นโครงร่างที่สามารถสูงได้ถึง สามสิบห้า เมตร ความลึกไม่ได้เป็นแค่โลกอันลึกลับของสัตว์อันน่าพิศวง พื้นผิวใต้มหาสมุทรนั้นก็ชวนตะลึงไม่แพ้กัน หุบเหวลึกที่ซ่อนอยู่ในนั้นทำเอาแกรนด์แคนยอนดูจิ๋วไปเลย ยกตัวอย่างเช่น ลองดูหุบเขาที่อยู่ที่ทะเลสาบแบริ่งที่ชื่อว่าหุบเขาเซมชักนี้ดู แค่ในแนวตั้งก็สูง สองพันหกร้อย เมตรแล้ว ใหญ่สุดๆเลย และคลื่นที่ใหญ่ที่สุดของมหาสมุทรก็ไม่ใช่คลื่นที่คุณเห็นจากฝั่ง แต่ว่ามันเกิดขึ้นอยู่ใต้ทะเล เรียกว่าคลื่นภายใน โดยจะเกิดขึ้นระหว่างมวลน้ำสองลูกที่มีความหนาแน่นต่างกัน มันจะเดินทางด้วยความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความสูงคลื่นได้มากถึง สองร้อย เมตรเลยล่ะ